ผู้แข็งแรงครับ เชิญทางนาได้ครับว่าผู้ที่แข็งแรงแน่ ครับ ขอสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ ผมก็ได้มาแจ้งไอ้ บุญกฐินครับ บุญกฐินวัดป่าสุภัทรารามสาขาที่9ของวัดหลวงประกบ ตั้งองค์กฐิน วันเสาร์ที่15ตุลาคม ถวายวันอาทิตย์ที่16ตุลาคมครับอันนี้
ที่ละถุง
เป็นบุญกฐินสามัคคีแล้วครับอยู่ในนี้นะอยู่ในวัดนี่นะครับ
เวลาตัวไปญาติน้ำใน
แล้วก็
ญาติต้นไม้เด้อ
ได้ผู้แจ้งความจำนงที่จะเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็อธิษฐานเฮออธิษฐานเฮ อตาเฮอไปเลยก็ได้
ถ้าหากได้เป็นครอบครัวของช่างบรรทูลสุวรรณไกรครับครอบครัว แล้วก็พี่น้องที่เลิกที่จะมา เป็นเจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับ อยู่นี่นะเปิดกว้างครับ สายหลวงปู่ชาเนี่ยเพิ่นผู้เลิกปักแล้วเพิ่นมีว้าแล้วโหครับแต่ว่า เขาเลิกของก็ได้ครับพี่น้องกับผู้เลิกขึ้นเห็นกับ ขอเชิญนะครับมาแจ้งทางกรรมการวัดก็ได้ครับ สุรพจน์บอกว่าโอ้มีเงินมีหลาย มีสำคัญครับผู้เจอกฐินก็คือผ้ากฐินครับผ้ากฐิน ผ้ากฐินคือบริขารแปด ถ้าเฮา ได้ผ้ากฐินบริขารแปดเป็นผ้าเป็นบ้าแล้วก็เครื่องใช้ไม่สอยของพระสงฆ์พระเจ้าถือว่าเป็นกฐินนะครับ ส่วนปัจจัยนะเป็นบริวารคือครับ คุณลุงพลย่าเขาเจอว่าโอ้ยเงินมีหลายนะเลย มีหลายเฮ็ดใดครับเฮ็ดกฐินเนี่ย อันนี้ส่งบุญกฐินเนี่ยมันถูกส่งกับผมเจอพี่น้องผู้เลิกที่ท่านได้เฮ็ดนะมารู้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะเดี๋ยวนะครับ ผมเขาเตียวอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้
Verstehe.
เศรษฐกิจไม่ดีครับ เศรษฐกิจโอ้หาเงินคืนครับ ว่างสอบกับมือนี้ สินค้าด้านการเกษตรผมไปหายเข้ากิโลละ10 บาทนะครับ
Genau,
ตกแสนละพันสอบ มีหายไปก็ได้นะกินมีเมิร์ที่ด่าจะเป็นต้องหาเลย อย่างละกิโลละ19 บาทผมคนขึ้นเขาขึ้นตะขอบอดทุกทีก็19 บาทครับ ไกลกันเลยครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันดีแต่ว่าถ้าของในทุนนะครับแม้แต่มาม่าก็ขึ้นราคาขึ้นหมดเลยครับน้ำมันขึ้นครับ แต่เฮาก็ยังไปคิดถึงขั้นนั้นครับเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา เฮ็ดนากินเขาเฮาต้องไปพึ่งไอ้เศรษฐกิจภายนอกครับ ผู้มื้อเนี่ยถ้าเฮากินต้มเอาไว้จำแก้วก็แล้วอยู่ครับ ไม่ต้องไปกินของเจ๊กของจีนหรอกครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วยกับพี่น้องทุกคนครับ มาร่วมทำบุญกฐินน้ำเดียว วันที่15 16ตุลานี่ก็ยังอยู่ ก็ได้ทาบภาพเบื้องหลายเจ้าแล้วครับเพิ่นก็ยังว่ายังวายอยู่ ถ้าคือมือคนละ ผมเว้นได้ยอมหลายคนอยู่ครับนะผู้ที่จะล้มแต่ เดี๋ยวเห็นแล้วก็คือหลายอยู่คือเรามีได้กรอบเป็นก็คือเราได้เพิ่มอยู่ครับ แต่คือเรามีหลายสักปีที่แล้วนะ12ก่อนครับ แต่ปีนี้มีฮอดจะมีเป็นเบอร์ได้ทำเลิกก็เอาครับ เพราะว่ามันเศรษฐกิจคือผมว่าฟังนี่แหละครับ มันการเงินมันฝืดเคืองทุกวันนี้นะมันมีคือทางเก้าครับ ครับก็ เว้าเรื่องกฐินก็ขอเว้า เพียงเท่านี้หรอกครับเพราะว่าครับวันนี้ก็ จะพอเว้า ธรรมดาครับแต่ละงานแต่ละผลก็ได้นิทานแก่เนี่ยสักน้อย ครับนิทานอันนี้ก็ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ มีหญิงง่อยคนหนึ่งครับที่เกิดมา เป็นคนมือหงิกเท้าหงิกครับผมหงิกดูแล้วเป็นคนที่น่าสมเพชเวทนา สมัยตั้งแต่ชาติปางก่อนนะหญิงนางไม่เคยทำบุญเลยครับ แม้แต่เสื้อบาทก็ไม่เคยเพราะนางเกิดมาชาติ